ฮะ ดูอะไร ตัดทุกอย่าง เอาอะไรใส่ก่อน
เอาน้ำใส่ก่อน
<laughs> มึงชอบเอาน้ำใส่ก่อนเหรอ
ใช่
แล้วก็เทคอลลาเจนลงไปปื๊ดอ่ะอันนี้น่าจะเป็นกลิ่นองุ่น คอลลาเจน คอลลาเจนวิตามินซี บำรุงผิว จากภายในสู่ภายนอกเปล่งประกายเงางามแวววับ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ซื้อซองมาใส่ test ให้ลูกค้ายังเนี่ย แชทแตกถล่มทลายแล้ว tester จะพอไหมเนี่ย ขาย ซองหนึ่งบรรจุ ซองฟอยล์อ่ะบรรจุ10ซอง ขายแค่150ก็พอ ไม่รวมขนส่ง คอลลาเจนนะ ชงผอมก็อาจจะขายเท่ากันแต่ลดปริมาณในตัวซองลงเหลือ7ซอง
เจ็ดสอง
เพราะชงผอมมันจะแพงกว่า กินแล้วก็ผิวใส ผิวกระจ่างใส